สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand TV ทุกท่านครับผมนิธิท้วมประถมครับวันนี้นะครับเข้ามาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการเล่าข่าวครับแล้ววันนี้ autolifethailand TV นะครับก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยนะครับมารายงานให้กับแฟนๆได้รับทราบนะครับเพราะสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลายๆท่านน่าจะทราบกันแล้วนะครับกับข่าวคราวการเปลี่ยนแปลงของนิสสันมอเตอร์ global นะครับคือทั่วโลกได้มีการปรับโครงสร้างการทำงานค่อนข้างที่เยอะจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานี่นะครับทำให้เขาต้องมีการปรับลดพนักงานมีการปิดโรงงานกันและอย่างในใกล้ๆบ้านเรานะครับโรงงานนิสสันที่ประเทศอินโดนีเซียก็ถูกปิดไปโรงงานนิสสันที่เกาหลีใต้ก็ถูกปิดไปทำให้ในวันนี้นะครับทางนิสสันเนี่ยต้องมาวางแผนการตลาดใหม่ไม่น้อยทีเดียวและในประเทศไทยเองแผนการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆมีอะไรบ้าง ก็ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เดิมทีนะครับทางนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยนะครับมีแผนที่จะเปิดตัว Nissan Sylphy ซึ่งเป็นรถในกลุ่มรถซีดานขนาดกลางในประเทศไทยในช่วงประมาณปลายปีนี้แต่ปัจจุบันนี้นะครับมีการยืนยันอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าทางนิสสันได้ยกเลิกแผนการประกอบและผลิตเจ้า Nissan Sylphy นี้ในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วไม่มีแผนแล้วล้มเลิกเรียบร้อยนะครับหลายๆท่านนะครับแฟนๆนิสสันหลายท่านนะครับน่าจะเสียดายเจ้า Nissan Sylphy ไม่น้อยนะครับเพราะ Nissan Sylphy โฉมใหม่เนี่ยเป็นรถยนต์ที่สวยมากๆเป็นรถยนต์ที่มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆถ้าหากมีการทำตลาดในประเทศไทยนะครับคู่แข่งคนสำคัญเขาก็คือ Mazda 3 Toyota Altis Honda Civic นะครับนั่นคือคู่แข่งของ Nissan Sylphy ในประเทศไทยแต่วันนี้ Nissan บอกแล้วนะครับว่ายกเลิกแผนการประกอบรถยนต์ Nissan Sylphy ในประเทศไทยทั้งนี้เพราะนิสสันมองว่าตลาดรถยนต์ในกลุ่ม C segment เนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นตลาดที่ค่อนข้างที่จะเล็กตลาดรวมของรถกลุ่มนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30,000 คันต่อปีเท่านั้น เจ้าตลาดคือ Toyota Altis และ Honda Civic นี่ก็ครองตลาดนี้ไปแล้วไม่น้อยนะครับ Mazda เองก็แข็งแรงมากๆการที่นิสสันจะกระโดดเข้ามาแข่งในตลาดนี้เนี่ยนิสสันมองว่าไม่คุ้มค่าต่อการลงทุน แผนนี้ยกเลิกนะครับทำให้นิสสันตัดสินใจว่าไม่ผลิตรถรุ่นนี้ทำตลาดในประเทศไทยนะครับเพราะอะไรครับท่านผู้ชมครับ 1. การแข่งขันค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆ 2. การผลิตและจำหน่ายนะครับนิสสันซิลฟี่จะต้องผลิตเพื่อส่งออกตลาดในภูมิภาคนี้ด้วยแต่ปัจจุบันเนี่ยตลาดรถยนต์ในกลุ่ม C segment เนี่ยในภูมิภาคนี้ความต้องการก็มีน้อยเช่นเดียวกันนะครับและประเทศอื่นๆในภูมิภาคนี้ก็ไม่ได้มีความต้องการที่จะทำตลาดรถยนต์ในกลุ่ม C segment เหมือนกันทำให้การลงทุนนิสสันซิลฟี่สำหรับตลาดประเทศไทยเพียงตลาดเดียวเนี่ยไม่คุ้มค่าแน่นอนน่าเสียดายมากๆว่าวันนี้เนี่ย Nissan Sylphy ถูกล้มแผนที่จะจำหน่ายในประเทศไทยแล้ว แต่เขามี Product อะไรเข้ามาเสริมตลาดหรือเปล่า เขามี Product อะไรที่เข้ามาทำตลาดในบ้านเราใหม่ๆหรือเปล่า นอกจากนิสสันอเมร่าที่เป็นรถอีโคคาร์รุ่นล่าสุดที่ทางนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยเนี่ยเปิดตัวและจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ทางนิสสันเองก็มีแผนที่จะต้องเปิดตัวกระบะนาวาร่า Minor Change นะครับในปีนี้เช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะทางบริษัทแม่ทาง global เนี่ยได้มีนโยบายชัดเจนแล้วนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของการพัฒนารถกระบะ โดยหลังจากนี้ในโมเดลนาวาร่ารุ่นใหม่นะครับในโมเดลต่อไปเนี่ยนาวาร่าจะถูกพัฒนาภายใต้แพลตฟอร์มของ Mitsubishi Triton นี่คือนโยบายของบริษัทแม่ว่าต่อไป นาวาร่าคือร่างทรงของไทรทันนั่นเองนะครับใช้แพลตฟอร์มไทรทันใช้เครื่องยนต์ไทรทันแต่เทคโนโลยีบางอย่างการออกแบบภายในบางอย่างยังเป็นของนิสสันอยู่ แต่หัวใจหลักๆเชสซีและเครื่องยนต์ถูกพัฒนาโดยไทรทันนะครับรถกระบะในภูมิภาคนี้จะไม่มีนิสสันอีกต่อไปแล้วนะครับไม่มีนิสสันอีกต่อไปแล้ว หมายความว่าไม่มีการพัฒนาโดยนิสสันแต่ยังทำตลาดอยู่ แบรนด์รถกระบะนิสสันยังมีอยู่ แต่ไปใช้ product ร่วมกับไทรทัน นะครับ lead ในการพัฒนาเครื่องยนต์ต่างๆ ใช้ไทรทันนั่นหมายความว่าเราจะไม่ได้เห็นเครื่องยนต์นาวาร่าที่ใช้เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลเทอร์โบต่อไปแล้ว เราจะไม่เห็นเครื่องยนต์ 2.3 ดีเซลที่ใส่อยู่ในเจ้านิสสันเทอร่าในนิสสันนาวาร่าโมเดลต่อไปอีกแล้ว เราจะได้เห็นเครื่องยนต์ 2.4 เทอร์โบดีเซลของไทรทันแต่แปะแบรนด์ของนิสสันนะครับนั่นคืออนาคต ชัดเจนแล้วว่าการเป็นผู้นำใน product รถกระบะเนี่ยจะเดินหน้าด้วยมิตซูบิชิ เพราะมิตซูบิชิคือ partner ของนิสสันนะนิสสันมี partner คือมิตซูบิชิและเรโนนะครับเรโนนี่ก็ใช้บุกตลาดยุโรปไปนะครับมิตซูบิชิก็ใช้บุกตลาดในส่วนของรถกระบะไป และกลุ่มตลาดที่เป็น PHEV หรือ Plug-in Hybrid จะพัฒนาภายใต้แบรนด์ของ Mitsubishi Nissan จะพัฒนา EV นะครับและ e-Power มีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีเครื่องยนต์กันแน่นอน เราจะได้เห็นเรโนใช้เครื่องยนต์ e-Power แน่นอนในอนาคต แต่จะไปแปะอยู่ในรุ่นไหน จะไปแปะอยู่ในแบรนด์ไหน ที่อยู่ในเครือข่ายของเรโนก็ต้องรอดูกันต่อไป เพราะตอนนี้ทั้ง 3 บริษัทนี้ทั้ง 3 เจ้านี้นะครับเขาถือเป็น Alliance กันก็คือเขาถือเป็นกลุ่มพันธมิตรด้วยกัน ตรงนี้ก็มีการแชร์แชสซีแชร์เทคโนโลยีแชร์แพลตฟอร์มต่างๆ ร่วมกัน ในประเทศไทยชัดเจนว่า generation ต่อไปของ Navara ใช้ของไทรทันแล้วมิตซูบิชิล่ะจะมาใช้อะไรของนิสสัน มิตซูบิชิก็จะใช้แพลตฟอร์มของ รถเล็กนิสสันนั่นก็คือเจ้านิสสันอเมร่าแพลตฟอร์มของนิสสันอเมร่าจะถูกนำไปพัฒนาเป็นรถ Eco Car generation ต่อไปของ Mitsubishi Mirage และ Attrage ในอนาคต เราจะได้เห็นเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบ เราจะเห็นแชสซีของอเมร่าอยู่ใน Mitsubishi Attrage และ Mitsubishi Mirage Eco Car ของ Mitsubishi ก็คือแพลตฟอร์มของ Nissan นั่นเองนะครับกระบะใช้แพลตฟอร์ม Mitsubishi เป็นตัวนำถ้าเป็นรถเล็กใช้แพลตฟอร์มของ Nissan เป็นตัวนำกลุ่มตลาดรถ PHEV หรือ Plug-in Hybrid ใช้ Mitsubishi เป็นตัวนำเพราะในเดือนธันวาคมนี้ Mitsubishi จะเปิดตัว Mitsubishi Outlander ซึ่งเป็นรถ MPV ขนาดใหญ่ใช้เทคโนโลยี Plug-in Hybrid ผลิตที่ไทยขายที่ไทย แต่ PHEV จะไปอยู่ในนิสสันหรือเปล่ายังไม่รู้แต่แน่ๆ e-Power ยังเดินหน้าชัดเจนต่อไปว่าเป็นหนึ่งใน เทคโนโลยีหลักของนิสสันที่ยังเดินหน้าต่อไปในตลาดโลกใบนี้นะครับเพราะทางนิสสัน Global ประกาศแล้วว่าตั้งเป้าขายรถยนต์ที่ใช้เทคโนโลยี e-Power ให้ได้1ล้านคันนี่คือเป้าของเขาเพราะเขายังมองว่า e-Power เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เชื่อมต่อระหว่างเทคโนโลยีเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์สันดาปในกับเทคโนโลยีรถไฟฟ้า e-Power คืออยู่ตรงกลางอยู่ในระหว่างการเปลี่ยนผ่านระหว่างเทคโนโลยีเครื่องสันดาปในและรถไฟฟ้านะครับนี่คือ e-Power และนิสสันยังมั่นใจว่า e-Power เนี่ยยังไปได้ดีมากๆแน่นอน เราจะเห็นได้ว่านิสสันคิกประกอบในประเทศไทยใช้เครื่องยนต์ e-Power และส่งออกไปจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย นะครับถือว่าน่าสนใจมากๆในเทคโนโลยีนี้เราก็ต้องมาดูกันครับว่าหลังจากนี้เนี่ยนิสสันประเทศไทยเนี่ยจะเดินหน้าไปในแบบไหนจะไปในทิศทางใดแต่แน่ๆเลิกทำตลาดนิสสันซิลฟี่นะครับตลาดกลุ่ม C segment นิสสันไม่มองแล้วนะครับเพราะไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนเพราะตลาดในภูมิภาคนี้ก็ไม่มีความต้องการในกลุ่มของ C segment การลงทุนเพื่อตลาดในประเทศไทยตลาดเดียวเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นนิสสันยกเลิก C segment แน่นอน 100% ทำให้วันนี้นิสสันมีแค่ Eco Car นะครับตลาดรถยนต์นั่งขนาดเล็กตลาดกลุ่ม BSUV คือ Nissan Kicks ตลาด CSUV คือ Nissan X-Trail และตลาดกระบะคือ Nissan Navara นั่นคือลายสินค้าทั้งหมดของ Nissan ในวันนี้ในอนาคตเขาจะมี PHEV เข้ามาหรือเปล่าเหมือนกับ Outlander จะมีหรือเปล่าต้องรอกันต่อไปแต่ไม่ใช่ในระยะเวลาอันใกล้แน่ๆ นะครับ นอกจากนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงของ Nissan Global นะครับที่ประกาศปิดโรงงานหลายๆโรงงานนะครับจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยหรือเปล่าต้องบอกว่ากลับกลายเป็นว่าสร้างความแข็งแรงให้กับนิสสันในประเทศไทยอย่างมากนะครับเพราะการปิดโรงงานในประเทศอินโดนีเซียนะครับโรงงานนิสสันอินโดนีเซียเนี่ยผลิตอะไรผลิตรถนิสสันลูวีน่าเพียงรุ่นเดียวนะครับและตอนนี้เนี่ยลูวีน่าจะไปใช้โรงงานผลิตของมิตซูบิชิอินโดนีเซียแทนและนิสสันในประเทศไทยก็จะกลายเป็นฐานการผลิตรถนิสสันในภูมิภาคนี้อย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งนะครับรถเล็กผลิตที่เรารถกระบะผลิตที่เราแต่กระบะนะครับก็ต้องดูว่าเมื่อวันหนึ่งใช้มิตซูบิชิ เป็น lead นำในการผลิตกระบะแล้วเนี่ยโรงงานกำลังการผลิตของโรงงานเนี่ยจะปรับเปลี่ยนอย่างไร จะมีการใช้ลายการผลิตอย่างไร ต้องรอดูในอีก 1 ปีข้างหน้าใน 2 ปีข้างหน้าว่าจะมีการตกลงในเรื่องของการแบ่งกำลังการผลิตอย่างไร เหมือนกับ Ford กับ Mazda ที่ผ่านมาแล้วครับท่านผู้ชม Ford และ Mazda ก็ใช้โรงงานผลิตเดียวกัน แต่แบ่งแบรนด์กันไปนะครับ อันนี้ก็ต้องมาดูว่าจะใช้โรงงานผลิตของใครระหว่าง Mitsubishi กับ Nissan นะครับ เพราะต่างคนต่างใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ Mitsubishi ทั้งผลิตและส่งในประเทศและผลิตและส่งออกก็จำนวนไม่น้อยเหมือนกัน นิสสันเองก็มีจำนวนผลิตในประเทศและส่งออกไม่น้อยเหมือนกัน แต่หลังจากโมเดลหน้านาวาร่าจะไปอยู่กับมิตซูบิชิแล้วต้องรอดูโรงงานของเขาว่าเขาจะปรับลายการผลิตอย่างไร นะครับ เพราะยังไงเนี่ยลายการผลิตนิสสันเหลือแน่ๆนะครับเขาก็ต้องมาเพิ่มกำลังการผลิตไปเป็นรถโมเดลไหน product ไหนเราก็ต้องติดตามรอดูกันต่อไป แต่วันนี้คือแน่ชัดแล้วนะครับว่า Nissan Sylphy ยกเลิกแน่ๆ ผมเองก็เสียดายครับ เพราะในช่วงแรกเนี่ยผมยังได้คุยกับผู้บริหารของนิสสันอยู่เลยนะครับว่าเขาจะนำ Nissan Sylphy เข้ามาจำหน่ายแน่ๆ ด้วยการนำเครื่องยนต์ e-power ใส่เข้าไปใน Nissan Sylphy พอเขามองแล้วนะครับในการศึกษาในเบื้องต้นเนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยการศึกษาของเขาเนี่ยชัดเจนว่าเขาจะแข่งขันแน่ๆ เพราะในเมืองจีนเนี่ย Nissan Sylphy ขายดีมากๆ ในอเมริกา Nissan Sylphy ขายดีมากๆ เขาก็คาดหวังว่า Product Nissan Sylphy จะขายดีในภูมิภาคนี้เช่นเดียวกัน แต่ในวันนี้เนี่ยเมื่อมองดูตลาดแล้วนะครับไม่คุ้มค่าต่อการลงทุน ก็ต้องถอยแผนการผลิตรถรุ่นนี้ออกไป น่าสนใจครับว่า นิสสันเขาจะเดินแบบไหน เขาจะเดินแผนการตลาดแบบไหน volume รวมจริงๆ เขาจะเป็นอย่างไร แต่ในวันนี้ครับอเมร่าเหลือแค่อเมร่าแล้วครับ รถเก๋งของนิสสันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว D segment นิสสันเทียนาก็ไม่ได้ทำไม่มีแผนที่จะเอาแม็กซิม่ามาทำแต่อย่างใด เหลือแค่รถเล็กเพียงอย่างเดียวนะครับ นี่คือข่าวคราวล่าสุดของ Product Nissan Motor ประเทศไทยนะครับว่าไม่มีอีกแล้วโบกมือลา Nissan Sylphy เรียบร้อยแล้ว นี่คือข่าวที่ทาง autolifethailand.tv และผมนิธิ ท้วมปฐมนำมารายงานให้แฟนๆ ได้รับทราบครับ ชัวร์ครับไม่มีมั่วนิ่มครับซิลฟี่ไม่ทำตลาดในประเทศไทยแล้วครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาในการรับชมนะครับ รอการเล่าข่าวในคลิปต่อๆไปได้เลยครับ ผมยังมีข่าวคราวเด็ดๆ จากค่ายรถอีกหลายค่ายมารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบครับ และวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ